ฮังการี ประเทศในทวีปยุโรปตอนกลางที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน ทั้งยังเป็นดินแดนที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในยุโรปมาก่อน จึงทำให้ฮังการีในทุกวันนี้มีวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจมากมาย ทั้งอาคาร โบสถ์ วิหารเก่าแก่ คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับฮังการีกันครับ หนึ่ง ฮังการีตั้งอยู่ใจกลางยุโรป ชื่อของประเทศฮังการีในภาษาฮังการีนหมายถึงประเทศของชาว Magyars ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยพื้นเมืองที่มีภาษาและแบบแผนวัฒนธรรมของตนเอง ตั้งรกรากอยู่บริเวณที่ราบ Pannonia ในตอนกลางของยุโรป ซึ่งก็คือพื้นที่ของประเทศฮังการีในปัจจุบัน ประเทศฮังการีนั้นมีขนาดพื้นที่ราว เก้าหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ไม่มีทางออกสู่ทะเล ล้อมรอบด้วยเขตแดนของประเทศต่างๆ ทิศเหนือติดกับสโลวาเกีย ทิศตะวันออกติดกับโรมาเนียและยูเครน ทิศใต้จรดประเทศเซอร์เบีย ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับสโลเวเนียและโครเอเชีย ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับสโลเวเนีย และทิศตะวันตกติดกับออสเตรีย ประเทศเพื่อนบ้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กันมาช้านาน สอง ชาวฮังการีพิชิตที่ราบ Pannonia ชาวฮังการีหรือชาว Magyars ในอดีตเคยเป็นชนเผ่าเร่ร่อน แต่สามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การนำของหัวหน้าเผ่านามว่า Arpad ได้ทำการพิชิตที่ราบ Pannonia และตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่นี้มาตั้งแต่ปี เก้าร้อยแปดสิบหก ในรูปแบบสหพันธ์ชนเผ่าที่เป็นปึกแผ่น เดิมชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าระหว่างแม่น้ำโวลกาและเทือกเขาอูรานทางตอนใต้ในแถบไซบีเรีย ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศรัสเซีย ในปี แปดร้อยสามสิบ ชาว Magyars ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในแถบตอนเหนือของทะเลดำ ก่อนที่จะอพยพเข้ามาในยุโรปตะวันออก และมีวิถีชีวิตคล้ายกับชนเร่ร่อนในที่ราบยูเรเซีย ต่อมาด้วยการปกครองที่มีประสิทธิภาพและความเชี่ยวชาญในการรบ ทำให้ชาวฮังการีประสบความสำเร็จในการต่อสู้ บุกเข้ายึดเมืองในยุโรปตั้งแต่กรุงคอนสแตนติโนเปิลทางตะวันออก ไปจนถึงแถบคาบสมุทรสเปนในปัจจุบัน ในช่วงปี เก้าร้อยเจ็ดถึงเก้าร้อยสิบ ชาวฮังการีสามารถเอาชนะกองทัพจากอาณาจักรแฟรงกิสตะวันออกได้ไม่น้อยกว่า สาม ครั้ง ต่อมาในปี เก้าร้อยห้าสิบห้า หลังพ่ายแพ้ในสมรภูมิ ชาวฮังการีก็ได้ตั้งถิ่นฐานถาวรในพื้นที่ที่โอบล้อมด้วยภูเขาคาเพเทียน ที่เป็นที่ตั้งของประเทศฮังการีในปัจจุบัน สาม ฮังการี ประเทศประชาธิปไตยใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง จากประเทศที่เคยมีกษัตริย์ ฮังการีซึ่งอยู่ฝ่ายอักษะได้กลายเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม เปลี่ยนมาปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์มาโดยตลอด จวบจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จึงได้มีการเลือกตั้งทั่วไปตามระบอบประชาธิปไตยขึ้นเป็นครั้งแรก และฮังการีได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสหภาพยุโรปในปี สองพันสี่ ปัจจุบันฮังการีมีประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นประมุขสูงสุดของประเทศ ดำรงตำแหน่งได้เพียงสองวาระ วาระละห้าปี มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศ มีรัฐสภาแบบสภาเดียว สี่ เมืองหลวงที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก ประเทศฮังการีมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงบูดาเปสต์ เมืองหลวงของประเทศ ซึ่งเกิดจากการรวมเมืองสองเมืองเข้าด้วยกัน คือเมืองบูดากับเมืองเปส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บูดาเปสต์นั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงที่มีความงดงามติดอันดับโลก จนได้รับสมญานามว่าบูดาเปสต์ ไข่มุกแห่งแม่น้ำดานูบ เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในฮังการี และใหญ่เป็นอันดับเก้าของสหภาพยุโรป และยังเป็นที่ตั้งของสถาบันทางวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ วิชาการ และศิลปะส่วนใหญ่ของประเทศ บูดาเปสต์เป็นเมืองที่มีความหลากหลาย พื้นที่ตอนกลางริมแม่น้ำดานูบได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโก และมีอนุสรณ์สถานที่โดดเด่นหลายแห่ง รวมถึงอาคารรัฐสภาฮังการี และปราสาทบูดา บูดาเปสต์ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางเข้าประเทศปีละไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านคน เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในยุโรป ห้า แปด มรดกโลกในฮังการี นอกจากกรุงบูดาเปสต์ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำดานูบ ปราสาทบูดา และย่านถนนแอนดราซี ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ฮังการียังมีสถานที่สำคัญที่ผ่านการคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกอีกเจ็ดแห่ง ประกอบไปด้วยมรดกโลกทางวัฒนธรรมเจ็ดแห่ง และมรดกโลกทางธรรมชาติอีกหนึ่งแหล่ง ได้แก่ หมู่บ้านโฮโลโค หมู่บ้านเก่าแก่ที่ยังคงอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตของชนเผ่าฮังการีนเอาไว้เป็นอย่างดี ถ้ำ Aggtelek และ Slovak Karst ถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่ต่อเนื่องสองประเทศ และได้ขึ้นทะเบียนร่วมกับประเทศสโลวาเกีย โบสถ์ Pannonhalma พระอารามหลวงเก่าแก่อายุพันปี ตั้งอยู่ใจกลางเมือง อุทยานแห่งชาติ Hortobagy ทุ่งหญ้าธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกลาง สุสานคริสเตียนโบราณ เมือง Pecs เขตภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมรอบทะเลสาบ Ferto Neusiedlersee ได้รับการขึ้นทะเบียนร่วมกับประเทศออสเตรีย และเขตชนบทโตคาย เมืองเก่าแก่ต้นกำเนิดไวน์ของฮังการี หก ฮังการีมีบ่อน้ำพุร้อนมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง ตั้งแต่สมัยโรมัน การใช้งานบ่อน้ำร้อนในฮังการีไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อสำหรับการผ่อนคลายเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ทางการแพทย์อีกด้วย จึงมีการสร้างโรงอาบน้ำสาธารณะขึ้นหลายแห่ง โดยนิสัยของคนฮังการีที่ชอบสปาน้ำร้อนเป็นทุนเดิมมาตั้งแต่อดีตกาล ทำให้ในฮังการีมีบ่อน้ำพุร้อนมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง เฉพาะในกรุงบูดาเปสต์ก็มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย แห่ง จึงทำให้บูดาเปสต์กลายเป็นเมืองหลวงที่มีจำนวนบ่อน้ำพุร้อนมากที่สุดในโลก เจ็ด เก้าสิบหก เลขมหัศจรรย์หรือบังเอิญ ชาวฮังการีมีความเชื่อว่า เก้าหก คือเลขมหัศจรรย์ของฮังการี เนื่องจากประมาณปี แปดร้อยเก้าสิบหก ชาวฮังการีนที่นำโดยเจ้าชาย Arpad ได้ตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ของฮังการีในปัจจุบัน และในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ยังเป็นปีที่มีการสร้างรถไฟใต้ดินแห่งแรกในบูดาเปสต์ และตามกฎหมายแล้ว อาคารที่สูงที่สุดในกรุงบูดาเปสต์ต้องมีความสูงไม่เกิน เก้าสิบหก เมตร และการร้องเพลงชาติที่ถูกต้องของชาวฮังการีจะใช้เวลา เก้าสิบหก วินาทีในการร้องให้ถูกต้องตามจังหวะและท่วงทำนองที่เหมาะสม แปด Rubik มีต้นกำเนิดที่ฮังการี ลูกบาศก์ของ Rubik ได้รับการคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดย Erno Rubik สถาปนิกชาวฮังการีผู้สนใจเรขาคณิตและรูปทรงสามมิติ เขาได้จดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ในชื่อลูกบาศก์มหัศจรรย์หรือ Magic Cube ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ประเทศฮังการี และมีการผลิต Rubik ชุดแรกออกขายเพื่อสำรวจตลาดในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยจำหน่ายในร้านของเล่นในกรุงบูดาเปสต์ ลูกบาศก์ของ Rubik ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงต้นของทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมสมัยนิยมของยุคนั้น ลูกบาศก์ของ Rubik นั้นถือได้ว่าเป็นของเล่นที่ขายได้มากที่สุดในโลก โดยมีจำนวนยอดขายรวมทั้งของแท้และของเลียนแบบมากกว่า สามร้อย ล้านชิ้นทั่วโลก